ฟีฟ่าพาส่องกับ สิบ อันดับผู้รักษาประตูที่คนใช้เยอะที่สุดในเซิร์ฟเกาหลี อันดับที่ สิบ ร่วมได้แก่เอเดอร์สันที่มีผู้เล่นติด top ร้อยเซิร์ฟเกาหลีใช้เยอะที่สุดติดอันดับที่ สิบ ร่วมกับอลิซงเบเกอร์ แม้ เอฟ พี จะเพิ่มขึ้นแต่ค่าพลังก็เพิ่มตามไปด้วยทำให้ติดอันดับที่ สิบ ที่มีผู้เล่นใช้เยอะที่สุดในเซิร์ฟเกาหลี และด้วยค่าพลังนี้เองก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าเล่นเอามากๆ อันดับที่ เก้า อันบรอง ลาฟอน แทบไม่น่าเชื่อเลยว่าใน top ร้อยเซิร์ฟเกาหลีจะมีคนใช้จนติดเป็นอันดับที่ เก้า อันดับที่ แปด ฮานาโนวิช นับเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งในเซิร์ฟเกาหลีที่ใช้จนติดเป็นอันดับต้นๆ อันดับที่ เจ็ด ดาบิด เดเกอา นับเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูเซิร์ฟเกาหลีนิยมใช้กันมาก อันดับที่ หก จันลุจิ ดอนนารุมา เป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่นิยมใช้กันต่อจากดาบิด เดเกอา อันดับที่ ห้า Edwin van der Sar ปี ที ซี และด้วยค่าพลังที่ค่อนข้างดี เป็นหนึ่งผู้รักษาประตูที่นิยมใช้กันใน top ร้อยเซิร์ฟเกาหลี
Wow.
อันดับที่ สี่ Thibaut Courtois แม้จะมี เอฟ พี สูงถึง สิบสาม แต่ถ้าหากเซิร์ฟเกาหลีใช้กันเยอะขนาดนี้ แสดงว่าไว้ใจได้ <coughs> เรื่องเซฟเซฟไว้ใจผม อันดับที่ สาม Edwin van der Sar ปี ที ที แทบไม่น่าเชื่อจริงๆว่า Edwin van der Sar ในเซิร์ฟเกาหลีจะมีคนนิยมใช้กันมากถึงขนาดนี้ และส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเซิร์ฟเกาหลียังนิยมเล่น
Wow.
full team ปี ที ที อยู่เลยอันดับที่สอง วอยเซกเชสนี่ โอ้ถ้าผมอ่านชื่อพลาดก็ขออภัยด้วยเด้อ ชื่อมันน่าอ่านยากชิบหาย แต่ก็นับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเพราะค่าพลังมันดูค่อนข้างดีเอามากๆ และอันดับที่หนึ่ง Thibaut Courtois และแน่นอนว่าจะขาดเขาคนนี้ไปไม่ได้เลยสำหรับ Thibaut Courtois ไม่ว่าจะเป็น patch ไหนปีไหนหรือบวกเท่าไหร่ก็ตาม Thibaut Courtois ยังเป็นที่นิยมในการใช้งานเสมอ และนี่คือ สิบ อันดับผู้รักษาประตูที่นิยมใช้กันมากที่สุดในเซิร์ฟเกาหลี โดยคิดจากผู้ติดอันดับใน top ร้อยทั้งเซิร์ฟ และแน่นอนว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ